ไปที่เชียงใหม่แม่เชียงใหม่นะฮะงานเขาเรียกนะปล่อยโคมปล่อยอะไรต่างๆเหล่านี้ใกล้มาแล้วเหมือนกันถูกไหมช่วงลอยกระทงยี่เป็งอ่ะนะฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏไปที่โรงงานนี้เลย
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพ โอ้โหเหลือแต่โครงเหลือแต่เสาเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมโรงงานนี้เป็นโรงงานผลิต ดอกไม้เพลิงกับพลุฮะอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่และดูสภาพความเสียหายฮะคงแทบไม่ต้องอธิบายฮะไม่เหลือครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าปรากฏว่าแรงระเบิดฮะจากพลุดอกไม้เพลิงที่ใช้ผลิตบั้งไฟเกิดระเบิดนะครับเสียหายเกือบทั้งหลังอย่างที่บอกเหลือเพียงโครงเหล็กนะฮะแล้วก็พบเศษไม้ไผ่แล้วก็ท่อ พี วี ซี ที่เป็นชิ้นส่วนประกอบบั้งไฟกระจัดกระจายไปทั่วแล้วก็รถกระบะก็รับความเสียหายนะครับรวมทั้งบ้านใกล้เคียงก็รับความเสียหายด้วยนะครับกระจกแตกกว่าสีหลังเจ้าที่มีการปิดกั้นพื้นที่แล้วก็ฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้เพื่อป้องกันการระเบิดซ้ำเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปครับบ้านหลังนี้เนี่ย เขารับผลิตพลุดอกไม้เพลิงอะปรากฏ พอเจอสภาพความเสียหายโอ้เหลือแต่โครงเลยแล้วก็เจอผู้เสียชีวิตด้วยครับชื่อว่านายตุ่นอายุหกสิบห้าปีเจ้าของบ้านครับ ตัวเมียของนายตุ่นให้ข้อมูลครับบอกว่าตัวนายตุ่นเนี่ยชอบการแข่งขันบั้งไฟและที่ผ่านมาเนี่ยทำบั้งไฟเข้าประกวดแข่งขันในรายการต่างๆเป็นประจำก่อนหน้านี้เนี่ยทำบั้งไฟเสร็จไปแล้วหนึ่งอันแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านแล้วช่วงนี้ครับอยู่ในช่วงระหว่างทำอีกหนึ่งอันแล้วถามว่าพี่แล้วตอนเกิดเหตุพี่อยู่ไหน
อ้อ
เมียพี่ตุ่นบอกพี่ไม่อยู่บ้านพี่ออกไปตลาดกลับมาอีกทีนึงโอ้โห สภาพบ้านไม่เหลือเลยฮะถูกแรงระเบิดพังเสียหาย และที่สำคัญถึงมารู้ว่า ผัวของเธอก็คือพี่ตุลเสียชีวิตแล้วฮะอ้าวลองไปฟังเสียงของเมียของพี่ตุลครับผม
มี
มีแต่บั้งไฟเดี๋ยวไปแข่งเลยเนาะ
เจ้าเนี่ยเนี่ย ที่เปิดไปแข่ง
เจ้า
เป็น
หันมีหันอันหนึ่ง
เป็นบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนแน่เนาะ
จะเป็นอย่างนั้นนะแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องเรื่องของอันนี้นะ
แต่แต่เปิ้ล
ไม่สนใจ
แต่เปิ้ลทำเองก่อนหรือว่า
เองค่ะ
เปิ้ลชอบไปแข่งกับไฟเนาะ
ใช่เพราะว่าสายเลือดอะพ่อคนก็ เป็นสลาไฟ
อ่าแม่ก็ไม่ค่อยจะไปยุ่งเรื่องของเขาอะนะฮะแล้วก็บอกว่าคือครอบครัวของทางฝั่งของตัวพี่ตุ่นเนี่ยก็ทำกันมาเป็นสายเลือดเลยก็คือสืบทอดอาชีพนี้กันมาเนี่ยนะครับหลังเกิดเหตุคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเอาละฮะแม้ว่าจะเป็นการทำบั้งไฟแต่เนื่องจากช่วงนี้มันใกล้ลอยกระทง
อืม
เรื่องของดอกไม้เพลิงพลุอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะคาดว่าสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากประกายไฟขณะที่ประกอบบั้งไฟจนไปติดกับดินระเบิดที่เป็นวัตถุไวไฟส่วนการทำบั้งไฟอ่ะคุณผู้ชมฮะไม่ใช่อยู่ดีอยากจะทำก็ทำนะฮะ เจ้าหน้าที่กับท่านผู้ว่าบอกเลยไม่รับอนุญาตจากท้องที่ก็เลยมีการสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบว่ามีเจ้าที่รู้เห็นการทำบั้งไฟของพี่ตุ่นหรือไม่อันนี้ต้องรอผลภายในเจ็ดวันนะครับแล้วก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาที่เชียงใหม่นี่ฮะคุณผู้ชมบึ้มอย่างนี้เลย
อืม
นี่ฮะเราให้ดูแฟ้มภาพเก่านิดหนึ่งมันเกิดเหตุโรงงานผลิตพลุดอกไม้ไฟระเบิดครับในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดเหมือนกันคุณผู้ชมฮะนี่ที่นี่อยู่ที่อำเภอสันทราย
อ๋อ
กรกฎาคมที่ผ่านมาที่อำเภอดอยสะเก็ดฮะปรากฏมีบ้านเรือนเสียหายไปถึงสามสิบหลังแล้วก็มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะครับและยิ่งแม่เพิ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้วตอนนี้จะลอยกระทงก็เลยมีการสั่งเข้มงวดในช่วงเทศกาลลอยกระทงในเรื่องของการตรวจเหล่านี้ด้วยนะครับ